เพื่อนๆรู้หรือเปล่าครับขณะเราขับรถคู่ใจของเรานะครับผมพวงมาลัยของเราสามารถล็อกเองได้หรือไม่นะครับหลายๆคนสงสัยและกังวลใจจากข่าวสารที่เผยแพร่กันออกมานะครับวันนี้ผมมีรายละเอียดและคำตอบมาฝากเพื่อนๆครับผมต้องบอกก่อนนะครับว่าพวงมาลัยของเราเนี่ยมันสามารถล็อกได้นะครับอ่าผมพูดอย่างนี้เพื่อนๆตกใจแล้วครับโอ้นั่นไงนั่นไงอันตรายแน่เลยฟังให้จบก่อนนะครับติดอันที่หนึ่งนะครับก็คือกุญแจรีโมทแบบนี้นะครับผมผมในกรณีที่พวงมาลัยจะล็อกมีอยู่กรณีเดียวครับก็คือเพื่อนๆนะครับดับเครื่องครับ บิดสวิตช์กุญแจแล้วดึงดอกกุญแจออกมานะครับเสร็จแล้วก็หมุนพวงมาลัยประมาณนักเก้าสิบองศานะครับพวงมาลัยจะล็อกครับอ่านะครับแต่ผมไม่กังวลนะครับเพื่อนๆใช้รถอยู่นะครับคงจะไม่มีใครดับเครื่องแล้วดึงกุญแจออกจากคอพวงมาลัยใช่ไหมครับ <laughs> ไปเราไปดูกุญแจพุชสตาร์ทบ้างนะครับเป็นกุญแจรีโมทสตาร์ทแบบนี้นะครับพวงมาลัยมันจะล็อกต่อเมื่อนะครับเพื่อนๆกดปุ่ม